บทนำ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ คืออะไร Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ คือหนึ่งในสกูตเตอร์ระดับพรีเมียมของ Honda ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตลาดประเทศไทย ด้วยการผสมผสานระหว่างความหรูหรา สมรรถนะที่ดี ความสะดวกสบายสูงและเทคโนโลยีล้ำสมัยเหมาะสำหรับทั้งการขับขี่ในเมืองและเดินทางระยะไกล ด้วยเครื่องยนต์พิกัดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำและเกียร์อัตโนมัติ V-Matic ทำให้รถมีแรงบิดและอัตราเร่งที่ดี พร้อมลุคสปอร์ตพรีเมียมที่โดดเด่นกว่าในคลาสเดียวกัน ไทยฮอนด้า ดอท คอมพานี ดอท ที เอช ในปี สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ได้รับการปรับโฉมใหม่ในหลายด้าน รวมถึงเทคโนโลยีเพิ่มเติมหน้าจอ ที เอฟ ที ระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Honda RoadSync และระบบควบคุมแรงบิด เอช เอส ที ซี ในบางรุ่นย่อยเพื่อขยายความสะดวกสบายและความปลอดภัยให้มากขึ้นกว่าเดิม เก้า ซี เอ อาร์ ที เอช เอ ไอ ภาพรวมสเปค Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก เครื่องยนต์ ประเภทเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ เอส โอ เอช ซี หนึ่ง สูบระบายความร้อนด้วยน้ำ ระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ปริมาตรกระบอกสูบ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดเก้าสาม ซีซี อัตราส่วนการอัด ประมาณ สิบสอง ศูนย์ต่อหนึ่ง ระบบเกียร์ V-Matic ระบบเกียร์อัตโนมัติสายพาน ระบบสตาร์ท มือไฟฟ้า Electric Start ระบบคลัตช์ คลัตช์แห้งอัตโนมัติแบบแรงเหวี่ยง ประเภทน้ำมัน เบนซิน เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า อี ยี่สิบ และ อี สิบ เหล่านี้เป็นมาตรฐานของ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมัน พร้อมขับขี่คล่องตัวในเมืองและบนทางไกล เก้า ซี เอ อาร์ ที เอช เอ ไอ มิติรถและโครงสร้าง รายการ ข้อมูล ความยาว X กว้าง X สูง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหกคูณเจ็ดร้อยสี่สิบสองคูณหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม มิลลิเมตร ฐานล้อ Wheelbase หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม มิลลิเมตร ระยะห่างจากพื้นถึงตัวรถ เครื่องหมายตัวหนอน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ มิลลิเมตร ความสูงเบาะ เครื่องหมายตัวหนอน เจ็ดร้อยหกสิบสี่ มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถ เครื่องหมายตัวหนอน หนึ่งร้อยสามสิบสาม กิโลกรัม ความจุถังน้ำมัน แปดจุดหนึ่ง ลิตร ขนาดตัวรถ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ออกแบบให้เหมาะสมทั้งสำหรับผู้ขับขี่ตัวสูงหรือเตี้ยเล็กน้อย พร้อมฐานล้อที่มั่นคงและเบาะที่นั่งที่ไม่สูงจนเกินไปสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกล เก้า ซี เอ อาร์ ที เอช เอ ไอ ดีไซน์ภายนอก Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ รุ่นใหม่โดดเด่นด้วยดีไซน์สปอร์ตพรีเมียมและทันสมัย ซึ่งรวมถึง ไฟหน้าและไฟท้ายเลดทันสมัยลักษณะเฉียบคมและสปอร์ต เค้าโครงตัวถังที่ลู่ลมและดูพรีเมียม แผงหน้าปัดแบบดิจิทัลหรือ ที เอฟ ที ในบางรุ่นย่อย ทำให้ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ มีภาพลักษณ์หรูหรากว่าสกูตเตอร์ทั่วไป และยังมีระบบไฟที่ให้การส่องสว่างดีในทุกสภาพถอนนอ เก้า C A R T H A I เทคโนโลยีและฟีเจอร์เด่น หน้าจอ ที เอฟ ที และระบบเชื่อมต่อ RoadSync ในรุ่นบางรุ่น เช่น RoadSync PCX หนึ่งร้อยหกสิบ มาพร้อมหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วที่สามารถแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วน และยังรองรับการเชื่อมต่อ Honda RoadSync เพื่อใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟนเช่น ระบบนำทาง การรับสายโทรเข้าออก เล่นเพลง แสดงประวัติการเดินทางเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยเพราะผู้ขับขี่ไม่ต้องละสายตาจากถนนมากเกินไป เก้า C A R T H A I ระบบควบคุมแรงบิด เอช เอส ที ซี ในรุ่นที่มีระบบ เอช เอส ที ซี Honda Selectable Torque Control จะช่วยให้การควบคุมแรงบิดของล้อหน้าและล้อหลังสัมพันธ์กัน ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยเมื่อขับขี่บนพื้นถนนที่ลื่นหรือเปียกล้อ เก้า C A R T H A I ระบบ Honda Smart Key ระบบ Honda Smart Key ให้ความสะดวกสบายตั้งแต่ตอนกดสตาร์ท ไม่จำเป็นต้องใช้กุญแจธรรมดาเพียงแค่มีกุญแจรีโมทไว้ในตัวผู้ขับขี่ ก็สามารถสตาร์ทได้ทันที เก้า C A R T H A I ช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี และพื้นที่เก็บของใต้เบาะ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ มีช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี และพื้นที่เก็บของขนาดใหญ่ใต้เบาะประมาณ สามสิบ ลิตร ซึ่งสามารถเก็บหมวกกันน็อกหรือสัมภาระขนาดเล็กได้สบายๆ เหมาะสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางระยะไกล เก้า C A R T H A I ระบบเบรกและความปลอดภัย Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ รุ่นใหม่มีระบบเบรก ดิสเบรกหน้า เอ บี เอส ช่วยให้การหยุดรถปลอดภัยและมั่นคง ดิสเบรกหลังในบางรุ่นย่อย ระบบ เอ บี เอส จะช่วยป้องกันล้อหน้าล็อกเมื่อเบรกกระทันหัน เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ เก้า C A R T H A I ระบบช่วงล่างการขับขี่ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ใช้ระบบกันสะเทือน โช้คหน้าแบบเทเลสโคปิกให้การขับขี่นุ่มนวล โช้คหลังแบบ unit swing ช่วยซับแรงสะเทือนจากพื้นถนนได้ดี ทำให้ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ให้ความรู้สึกนุ่มนวลไม่ว่าขี่ในเมืองหรือบนทางไม่เรียบ เก้า C A R T H A I ราคา Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ในประเทศไทย